ทริปแอบเที่ยวคลองลัดมะยม EP 2จ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นวันเดียวกันที่เราไปถึงโรงแรม แต่เรายังเข้าห้องพักไม่ได้ จะเข้าได้ก็ตอนบ่ายโมง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็เลยพาเพื่อนคนฮ่องกงมาเที่ยวคลองลัดมะยมก่อน เพราะเพื่อนอยากมามากดูจากรีวิว TikTok หรือว่ารีวิวใน YouTube นางก็ทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะทุกคนนะ <laughs> ก็เลยพานางมาเดินเที่ยวก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> การเดินทางในการมาคลองลัดมะยมของเราก็นั่งรถไฟมาลงที่บางหว้านะทุกคนนะ เราก็เรียกแท็กซี่เข้ามา แท็กซี่ก็บอกว่าทำไมไม่พาเข้าไป ตลาดน้ำดำเนินสะดวกไม่พาเข้าไปตลาดน้ำที่อื่น ขอโทษนะคะ เพื่อนเราไปมาหมดแล้ว เหลือแต่คลองลัดมะยมเนี่ยแหละจ้ายังไม่เคยเห็น เขาอยากมาเห็นด้วยตัวเอง แต่คนขับแท็กซี่บอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรมากเลยงั้นๆก็เขาบ้านอยู่แถวนั้นเนาะแต่เราต้องได้เห็นกับตัวเอง เราถึงจะคิดเองเออเองไม่ได้ เราต้องไปเห็นกับตาจริงไหมฮะทุกคนคะเราก็มาเดินชมของขาย แต่วันนี้คนไม่เยอะ คนไม่เยอะ เดินสะดวกมากเลย ไม่เหมือนดูในรีวิวตลาดน้ำคลองลัดมะยมมันเป็นหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่เพื่อนเราทำการบ้านไว้ว่าอยากมามาก
ตลาดน้ำ
เพราะนางเห็นในช่องทางโซเชียลใช่ไหม นางทำการบ้านไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย เพราะว่าในโลกโซเชียลเขารีวิวเรื่องอาหารการกินอาหารไทยที่นางชอบมาก และคิดดูสินางทำการบ้านไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่เรานั่งแท็กซี่มาแท็กซี่ไม่เชียร์ให้ไปคลองลัดมะยมเลย แต่พวกเราไม่สน เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง ถึงจะคิดเองได้ ไม่เอาใครบอกเด็ดขาดดังนั้นเราก็ไปจนถึงคลองลัดมะยมด้วยแท็กซี่เราก็เดินเล่นกันอยู่สักพักใหญ่ๆเนาะเพราะว่ายังไม่ได้กลับโรงแรมโรงแรมยังไม่ถึงเวลาเข้า แต่ก็สุดยอดเลยนะ ตามที่เขารีวิวไว้เลย มีอาหารการกินขายเยอะแยะเลย เราก็มาฝากของไว้ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมเนี่ยแหละทุกคนค่ะ <laughs> รู้ไหมตอนที่เรานั่งแท็กซี่มาแท็กซี่พูดกับเราว่ายังไง เขาบอกว่าทำไมชาวต่างชาติชอบมาคลองลัดมะยมกันจังเลยทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไร บ้านผมก็อยู่แถวๆนั้น ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ไอเรานี่ตอบกับแท็กซี่ไปเลยว่าไอ้ที่เราตั้งใจมาจากฮ่องกงเลยเราก็อยากจะมาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมแหละเพราะเห็นว่าดังในโลกโซเชียลใช่ไหม เราก็ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณอยู่ตรงนั้นคุณก็ไม่ตื่นเต้นละแต่พวกเราอยู่ตั้งไกลเนาะก็อยากมาสัมผัสอยากมากินอาหารไทยๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ตื่นเต้น คุณก็ไม่ต้องมาตื่นเต้น แต่ฉันตื่นเต้น เราตอบแท็กซี่ไปอย่างนี้เลย <laughs> นางก็เงียบเลยนะ ขอบอก เที่ยวก็เงินฉัน จะถูกจะแพงมันก็เงินของฉันดังนั้นถ้าไม่ตื่นเต้นก็ไม่ต้องมาออกความคิดเห็นแทน ฉันนั่งแท็กซี่ฉันก็จ่ายเงินคุณนะ พี่อนาตอบนางไปแบบนั้นเลย นางก็เงียบกิ๊บเลยนะ นางอยากจะเชียร์ให้ไปที่อื่น นางจะได้พาเราไปต่อแต่เราบอกว่าเราจะมาแค่ที่นี่ เราต้องการที่จะมาสัมผัสที่นี่ เรากำลังหิวด้วยนะขณะนั้นน่ะ เราก็เลยไม่สนใจ นางอยากจะได้แบบว่ามาตรงนี้ก็ได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมแต่นางอยากจะพาเราไปที่อื่น แต่เราไม่ไปขณะนั้นนะเพราะฉะนั้นรักอะไรแล้วก็ต้องรักให้มั่นคง อยากไปตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นอย่าไขว้เขว <laughs> แต่คลองลัดมะยมก็ใช่ว่าจะไม่ตรงปกนะ มันก็โอเคอยู่นะ ถึงวันนั้นที่เราไปมันมีคนแค่นิดๆหน่อยๆเอง แต่อาหารเขาก็โอเคอยู่นะ อร่อยอยู่นะทุกคนค่ะส้มตำก็อร่อยคอหมูย่างก็อร่อยทุกอย่างอร่อยหมดเลย เราก็ซื้อกลับมาที่พักที่โรงแรมด้วยนะ แล้วก็ซื้อขนมเบื้อง กลับมากินด้วย แต่ตอนที่อยู่คลองลัดมะยมเราก็ได้สัมผัสขนมหรือของกินต่างๆที่ เห็นผ่านทาง TikTok เนาะเห็นผ่านทางโซเชียลเราก็สัมผัสตามรอยเลย ตามรอยรีวิวเลย โอ้ย เพื่อนของพี่แอนนานี้บอกว่า happy มากๆเลยได้มาตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ แล้วก็ เส่งกงก็คือประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งอย่าง เขาจะติ๊กติ๊กติ๊กไว้เลยนะ ไอสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อะเขามาปุ๊บเขาจะติ๊กเลย เราก็บอกเออคลองลัดมะยมเธอเส่งกงแล้วนะ ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ โอ้ยนี่ขนมเบื้องยวนนี้ก็ โอเคอร่อยเลยตามรอยรีวิวจริงๆ ส่วนนี่ก็เป็นอะไรอ่ะที่อบชีสอะไรเผาอ่ะเหมือนเห็นในรีวิวเลยแหละ เราก็มาตามรอยรีวิวทุกอย่างเลยนะ แบบว่าอุ้ยคนเราเนาะเห็นในโซเชียลแล้วมันก็เกิดความอยากอะเนาะเพื่อนยิ่งเป็นคนชาวฮ่องกงและเป็นคนที่ชอบอาหารไทยมาก แล้วก็รักความเป็นประเทศไทยมากๆเลย เพื่อนนี้ FC ประเทศไทยตัวยงเลย เราก็พาเพื่อนมาตามรอยรีวิวในโซเชียลจริงๆ วันนั้นก็ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่มีอะไรเสียความรู้สึกสักอย่าง อิ่มเอมเปรมปรีกันจริงๆขนมครกนี่ก็สุดยอดเลยขนมครกที่เห็นในรีวิวเนี่ยนะ โอ้โห ขอบอกเลยว่าอาหารทุกร้านน่ากินหมดทุกอย่างเลย แต่เพิ่งจะลงจากเครื่องมาหมาดๆเลยนะ ก็ยิงตรงมาที่คลองลัดมะยมเลย ก็บอกกับนางไปเหมือนกันนะ เพื่อนคนฮ่องกงเนี่ยบอกว่ากินอะไรก็อย่ากินทีเดียวพวกพับพวกภาพนะ เราก็กลัวว่าท้องจะไม่รับไง ท้องไส้จะไม่รับ เราก็กลัวที่แบบว่ามาเที่ยวทั้งทีอย่าให้มีเรื่องการเจ็บป่วยเด็ดขาด เราก็ได้ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย กินไม่หมดค่ะทุกคนขามันกินไม่หมดจริง ๆ ก็คือไม่กล้ากินทีเดียวพรวดพลาดเลย เพราะว่าเรายังไม่ชินกับสภาพอากาศเนาะเราก็เลยซื้อทุกอย่างเลย ซื้อทุกอย่างเลยเห็นอะไรก็ซื้อหมดทุกอย่างเลยด้วยความที่แบบว่าอยากกินอยากลองอยากชิมเนาะแต่สุดท้ายกินไม่หมดนะ ที่เห็นเนี่ยเรากินไม่หมดนะ เราก็ได้สัมผัสกันแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะเรากลัวเจ็บท้อง ไม่ใช่ว่าอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้กินมานานแล้ว เรากินแต่ของจืดๆกัน พอเรามากินของเผ็ดๆเราก็กลัวเราจะปวดท้อง จะปวดท้องแน่นท้อง เราก็บอกเพื่อนว่าอย่ากินหมดนะ กินนิดๆหน่อยๆพอลองท้องไว้ก่อนเพราะพวกเราเพิ่งจะลงจากเครื่องมาแล้วก็มาที่คลองลัดมะยมนี้เลย แต่วันนั้นเป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็อาหารทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ไม่ตรงปก ทุกอย่างอร่อยหมดเลยจ้าทุกคนค่ะ อร่อยจริงๆ มีความสุขมากเลย พานางไปกินนี่นางก็ยิ้มแก้มปริเลย นางชอบมาก โดยเฉพาะพี่แอนนานะ ก่อนจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย แอบเที่ยวนะ โดยที่ไม่ได้บอกคนที่บ้านเลยนะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องมากินหมูสะเต๊ะให้ได้ แล้วก็ได้กินสมใจจริงๆ มันอร่อยมากๆเลยทุกคนขาเห็นในรีวิวแล้วแบบน้ำลายไหลเลย แล้วคิดวางแผนไว้ตั้งแต่ที่อยู่ฮ่องกงแล้วว่า ยังไงยังไงฉันจะต้องมากินหมูสะเต๊ะให้ได้ ฉันก็ได้กินดังใจจริงๆ โอ้ย แล้วดูสิเนี่ยทำงานมา4 วันเหนื่อยใจแทบขาดนะ วันที่5มาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว มาแบบไม่บอกใครเลยนะ แอบมาเที่ยวกันจริง ๆ เลยนะ <laughs> ขามานั่งแท็กซี่เข้ามานะ แต่ขากลับไม่มีแท็กซี่ให้นั่งกลับยืนรอตั้งนานแน่สุดท้ายก็ได้สัมผัสรถสองแถวนางตื่นเต้นมากเลยนางบอกว่าเพิ่งจะเคยนั่งเป็นครั้งแรกนะ พานางไปนั่งรถสองแถวไปลงที่รถไฟฟ้าเนาะต่อรถไฟฟ้า MRT เนาะและไอตอนที่พีคสุดๆก็คือตอนเดินขึ้นบันไดนี่แหละทุกคนค่ะ <laughs> ฟังเสียงต้นฉบับเอาเองนะ
คนอะไรก็ไม่รู้เที่ยวเก่งชะมัดเลย เหนื่อยก็ไม่รู้จักเหนื่อย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เดี๋ยวไถ出汗啊出汗啊，去上上上。หัวเราะอะไรหัวเราะนี่ใช่ไหม ลากไส้